เมื่อคลื่นของคุณเริ่มตั้งจังหวะใหม่ให้สนามรอบตัว บางครั้งเราไม่รู้ตัวเลยว่า พลังของเรากำลังเป็นเข็มจังหวะของใครบางคนอยู่ ไม่ใช่ด้วยคำสั่ง ไม่ใช่ด้วยการดึงหรืออธิบาย แต่เพราะจังหวะที่คุณใช้ดำเนินชีวิต ความนิ่งที่มั่นคง ไม่เร่ง ไม่เบียด ไม่บีบ มันกลายเป็นสนามที่ใครบางคนอยากอยู่ใกล้โดยที่เขาเองก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไม คนคนนั้นอาจเคยอยู่ในจังหวะที่เร็วเกินไป วิ่งตลอดเวลา หรือเคยอยู่ในความคาดหวังที่ต้องเปลี่ยน ต้องดีขึ้น ต้องรีบ แต่พอมาอยู่ข้างคุณ เขากลับรู้สึกว่า เขาไม่จำเป็นต้องรีบ แต่ก็ยังรู้สึกว่ากำลังเดินอยู่กับอะไรบางอย่าง และนั่นแหละคือพลังของคลื่นที่มั่นคง ไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่เป็นการคงอยู่ในจังหวะที่ไม่ไล่ตาม และไม่กลัวการถูกทิ้ง คลื่นของคุณไม่ใช่คลื่นที่เร่งให้ใครตาม และไม่ใช่คลื่นที่หันกลับไปจับมือใครเพื่อไม่ให้เขาไม่หลุดวง แต่มันคือคลื่นที่ซื่อสัตย์กับจังหวะของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ความต่อเนื่องนี้เองที่เป็นพลัง พลังของการไม่วิ่งไล่ตามจังหวะของใคร และไม่ต้องรีบเพื่อหนีความรู้สึกถูกทิ้ง คุณไม่ต้องกังวลว่าใครจะเข้าใจหรือเดินตาม เพราะคุณรู้ดีว่าคลื่นที่แท้จริงไม่ใช่ของใคร แต่มันเป็นจังหวะนั้นเอง และใครบางคนจะเริ่มอยากเทียบจังหวะกับคุณเอง ไม่ใช่ด้วยเหตุผล แต่เพราะรู้สึกเป็นอิสระในจังหวะนั้น วันที่ เก้าสิบสอง ข้างๆคุณเริ่มมีคนที่ไม่อยากเร่ง แต่ขออยู่ในคลื่นเดียวกัน คนที่เดินข้างคุณอาจไม่ได้ขอคำแนะนำ เขาอาจไม่ได้พูดออกมาว่า ฉันอยากเดินแบบคุณ แต่สัญญาณบางอย่างในตัวเขาเริ่มเปลี่ยน และคุณก็เริ่มรู้สึกได้ว่าสนามรอบตัวของคุณนั้นกำลังถูกเทียบจังหวะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ เช่น คนในทีมที่เคยรีบร้อนกับเริ่มทำงานช้าลงแต่ลึกขึ้น เพราะเห็นวิธีที่คุณคิดและตัดสินใจ คู่ชีวิตที่เคยคาดหวังให้คุณเปลี่ยน กับเริ่มปรับพลังของตัวเองให้เดินข้างๆมากกว่าการควบคุม เพื่อนที่เคยเปรียบเทียบตัวเองกับคุณ เริ่มเรียนรู้ที่จะนิ่งและรอ จังหวะที่ใช่ของตัวเอง ลูกน้องที่เคยกดดันตัวเอง เริ่มหันมาขอคำแนะนำจากคุณโดยไม่ตึงไม่เร่ง หรือแม้แต่ใครบางคนที่เคยไม่เข้าใจคุณ กลับเริ่มถามว่าทำยังไงถึงนิ่งแบบนั้นได้ เทคนิค สาม เทคนิคค่ะ ในการวางพลังมั่นคงของคุณ เพื่อให้คนอื่นสัมผัสและเทียบจังหวะด้วยตัวเขาเอง เทคนิคที่หนึ่ง ยืนยันจังหวะของตัวเองอย่างไม่ต้องอธิบาย อย่าเร่งเพื่อให้คนชอบ อย่าชะลอเพื่อให้ใครทัน แต่ทำให้เห็นว่าคุณยังเดินอยู่ในจังหวะเดิม เพราะคุณรู้ว่ามันใช่ เทคนิคนะคะ ให้คุณลองเลือกใช้คำพูดที่มีน้ำหนักมากกว่าเสียงดัง เว้นช่องก่อนตอบในบทสนทนา เดินออกจากพลังเร่งแต่ไม่ออกจากสถานการณ์ ไม่แปลความเงียบของอีกฝ่ายว่าเป็นการปฏิเสธ รักษากิจวัตรที่คุณเชื่อว่าถูกต้องแม้ไม่มีคนชม เทคนิคที่สองค่ะ เปิดสนามให้เขาได้สัมผัสความปลอดภัยโดยไม่รุกล้ำ คนไม่ต้องการคำแนะนำเสมอไปนะคะ บางครั้งเขาแค่อยากอยู่ข้างพลังที่ไม่เร่ง ไม่ตัดสินค่ะ ดูเทคนิคกันค่ะ ลองใช้คำถามเปิดเช่น คุณว่าไง แทนคำสรุป เว้นระยะหลังจากคนพูดก่อนจะตอบ สังเกตพลังรอบตัว ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด ยิ้มเบาๆ แทนการแสดงความเห็นทันที เชื่อว่าการไม่ตอบก็เป็นสื่อสารรูปแบบหนึ่ง เทคนิคที่สาม ปล่อยให้เขาเลือกเองว่าอยากเดินจังหวะไหน โดยคุณยังเดินต่อไปในแบบของคุณค่ะ ความสัมพันธ์บางแบบไม่ต้องใกล้ชิดกันตลอด แค่อยู่ตรงนั้นก็มีพลังที่มากพอแล้ว เทคนิคเช่น ไม่ดึง ไม่ตัดสิน ไม่รีบให้คำแนะนำ แสดงจุดยืนของคุณอย่างนุ่มนวล เดินไปข้างหน้าโดยไม่ย้อนกลับถามว่าคุณโอเคไหม ให้พื้นที่ในการตัดสินใจแม้จะยังไม่เห็นผลทันที รู้ว่าบางความสัมพันธ์นั้นลึกขึ้นได้ แม้ไม่มีคำสัญญาใดๆ สรุปสามเทคนิคอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง ยืนยันจังหวะของตัวเอง ไม่ชะลอ ไม่เร่ง ไม่อธิบาย เว้นช่วงตอบ ไม่เปลี่ยนพลังของตัวเอง เทคนิคที่สอง เปิดสนามให้สัมผัส ไม่เข้าไปกำกับ แต่ปล่อยให้เขาสัมผัสเอง ใช้คำถามเปิดแล้วฟังพลังเงียบ เทคนิคที่สาม ให้เขาเลือกจังหวะเอง คุณยังเดินต่อโดยไม่รั้งใครไว้ ไม่ถามซ้ำ ไม่ยึดความใกล้ให้เป็นเงื่อนไข คุณอาจไม่รู้ตัวว่า วันนี้มีใครบางคนที่กำลังเทียบจังหวะตัวเองให้ใกล้กับจังหวะของคุณ ไม่ใช่เพราะคุณชวน ไม่ใช่เพราะคุณดีกว่า แต่เพราะพลังของคุณนั้นมั่นคงพอที่จะเป็นจุดตั้งต้นให้เขาก้าวโดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว คุณยังไม่ต้องเปลี่ยนทิศ ไม่ต้องเป็นผู้นำ แค่เดินในพลังของคุณอย่างแท้จริงก็พอ เพราะใครบางคนอาจแค่อยากอยู่ข้างๆคลื่นแบบนั้น โดยไม่เร่งอีกต่อไป และเส้นทางข้างหน้าจะเริ่มเปลี่ยนไปพร้อมกัน แม้ไม่ได้เดินแบบเดียวกันทุกก้าว คุณอาจเคยคิดว่าถ้าอยากให้ใครเปลี่ยนต้องพูด ต้องอธิบาย ต้องชวน แต่ในความเป็นจริง สนามพลังที่มั่นคงจะไม่ไล่ตาม แต่กลับเป็นแม่เหล็กเงียบๆที่ใครบางคนอยากอยู่ใกล้ โดยไม่รู้ตัว เพราะคลื่นแบบคุณไม่ใช่คลื่นที่สั่ง แต่คือคลื่นที่บอกว่าเราไม่ต้องเร่ง แต่เรายังเดินอยู่ และใครบางคนก็แค่ต้องการจังหวะแบบนั้น เพื่อให้เขาได้พักหายใจ และค่อยๆก้าวอีกครั้งในแบบของเขาเอง บางคนอาจยังไม่เดินเร็วขึ้น บางคนยังไม่กล้าเดินพร้อมคุณ แต่เขากำลังอยู่ข้างๆ และในจังหวะที่ไม่เร่งและไม่ถอย และนั่นคือช่วงเวลาที่พลังของคุณเริ่มไม่ใช่แค่ของคุณอีกต่อไป เพราะการคงอยู่ในพลังเดิมอย่างมั่นคง มันคือการบ่มจังหวะให้คลื่นของคุณกลายเป็นคลื่นที่มีระนาบสำหรับคนอื่นก้าวขึ้นมาได้จริง และเมื่อคลื่นของคุณไม่เร่ง มันกลับดึงดูดบางคนเข้ามาช้าๆ แต่เต็มใจจะอยู่ในคลื่นเดียวกับคุณ โดยไม่ต้องมีคำสั่งหรือการชวนใดๆ แต่คุณรู้ไหมว่ามันไม่ได้หยุดแค่นั้น ยังมีอีกคนที่แม้จะยังไม่เดินเข้ามา แต่กำลังเงี่ยหูฟังอยู่อย่างเงียบๆ พวกเขายังไม่ขยับ แต่เริ่มรู้สึกได้ว่าคลื่นบางอย่างกำลังเปลี่ยนทั้งห้อง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของวันที่ เก้าสิบสาม คลื่นที่สองเริ่มเคลื่อนไหว แต่คลื่นที่สามกำลังเงี่ยหูฟัง เพราะสนามพลังที่แท้จริงไม่ต้องสร้างเสียงดัง แต่มั่นคงพอจนคลื่นถัดไปอยากฟังเอง